เอาละครับ สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาสู่เนื้อหา สุดท้ายแล้วนะครับมาสเตอร์จะเร่งสรุปนะครับสำหรับขั้นตอนของการ วิจารณ์งานทัศนศิลป์นะครับ สองขั้นเราผ่านไปแล้วก็คือขั้นที่หนึ่งคือการระบุข้อมูลนะครับก็จะมีชื่อมีชื่อศิลปิน นะครับ อะไรครับชื่อผลงาน มีวัสดุในการสร้างงานมีขนาดของภาพนะฮะแล้วก็ขั้นที่สองคือขั้นบรรยายนะครับขั้นบรรยายบรรยายภาพว่าที่ที่ศิลปินเขากำลังที่เขาสร้างเสร็จแล้วอ่ะเขาเป็นรูปอะไรใครทำอะไรนะครับไม่ต้องไปหาเหตุผลไม่ต้องไปสร้างตรรกะอะไรแทนเขาไม่ต้องแค่บรรยายเราเห็นอะไรเราก็เขียนบรรยายตามนั้นเอาละวันนี้จะเป็นสู่ขั้นที่สามนะครับเราเรียกว่าขั้นวิเคราะห์นะฮะขั้นวิเคราะห์ขั้นที่สามในขั้นวิเคราะห์ ขั้นวิเคราะห์ตรงนี้สำคัญมากนะครับมาสเตอร์ได้ให้แบบฝึกหัด ใน Edmodo นะครับก็คือจะมีรูปอของศิลปินอยู่หลากหลายประมาณสิบภาพ แล้วให้มาสเตอร์จะให้นักเรียนเป็นคนเลือกว่าภาพนี้จะอยู่ใน การแบ่งประเภทการวิจารณ์เป็นอย่างไรได้บ้างนะครับจะเป็น รูปทรงนิยมเลียนแบบนิยมหรือว่าเป็น อารมณ์นิยมหรือเครื่องมือนิยมนะครับถ้านักเรียนทำแล้วนักเรียนก็ถ้าได้แปดนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ก็ทำความเข้าใจมาอีกรอบแล้วกันนะครับเอาละ สำหรับครั้งนี้ก็จะสู่สามขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้น ขั้นที่สามคือขั้นวิเคราะห์ขั้นวิเคราะห์นักเรียนต้อง เวลาทำนะครับนักเรียนต้องบอกจำแนกประเภทของงานทัศนศิลป์ที่นักเรียนหามาให้ได้นะครับจำแนกมาว่า งานทัศนศิลป์นั้นเนี่ยจัดอยู่ในรูปแบบของ อารมณ์นิยมเลียนแบบนิยมเครื่องมือนิยมหรือ อรูปทรงนิยมนะครับนักเรียนก็ พยายามนะครับพยายามพยายามตอบนะฮะถ้าถ้าไม่มั่นใจก็คอมเมนต์ถามมาสเตอร์ได้นะว่ามาสเตอร์ภาพนี้หนูว่าไงแต่มาสเตอร์ไม่ไม่จะไม่พยายามบอกนะครับแต่แค่ guideline ว่าเธอเห็นยังไงอะไรมันโดดเด่นกว่านะครับต้องบอกนะฮะหนึ่งต้องบอกแบ่งประเภทให้ได้ว่าจัดอยู่ในรูปแบบของการวิจารณ์แบบไหนพร้อมอธิบายเหตุผล นะฮะเช่นภาพของ The Starry Night ของ Vincent Van Gogh นะครับจัดอยู่ในรูปแบบของภาพอารมณ์นิยมนะครับเนื่องจากเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากดูแล้วมันมีความรู้สึกว่า มันเศร้าเศร้าด้วยเรื่องของสีการใช้โทนสียามค่ำคืนแล้วก็ความสับสนนะดูจากท้องฟ้านะครับลมมันจะแรงไปไหนนะครับ <laughs> จังหวะนี้ลมดีมากเลยนะโอ้โหนะเสียงเสียงเข้าเสียงเข้าดีมากเลยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าแล้วก็นักเรียนก็ต้องบอกนะครับว่าที่เป็นรูปแบบนิยมทั้งหลายเหล่านี้ เพราะอะไรนักเรียนดูจากอะไรนะฮะต้องเขียนมานะครับ ขั้นต่อมาขั้นที่สี่นะฮะเรียกว่าขั้นตีความ ขั้นตีความนี้นักเรียนต้องหาความหมายของภาพให้ได้นะครับว่าศิลปินต้องการอยากจะสื่ออะไร พวกที่เป็นลักษณะของ abstract นักเรียนไม่สามารถตีความได้ นะครับเพราะว่าเขาต้องการโชว์ของความเป็นทัศนธาตุแต่ถ้านักเรียนจะตีความก็จะมีอยู่สองพวกก็คือพวกอารมณ์นิยมกับพวก เครื่องมือนิยมต้องการตีความในเรื่องของอารมณ์ด้านใดต้องการตีความในเรื่องของอาการสื่อสาร สังคม สภาพแวดล้อมสิ่งรอบตัวศิลปินต้องการสื่อสารอะไร ลักษณะแบบนี้นักเรียนนักเรียนต้องต้องต้องหาออกมาจากงานชิ้นนั้นให้ได้นะครับอย่างเช่นแวนโกเนี่ยที่มาสเตอร์ยกตัวอย่างของ The Starry Night นะครับการตีความศิลปินส่วนใหญ่ตีความได้ทิศทางเดียวกันหมดครับมันเป็นช่วงภาวะสับสนของแวนโกนะครับมันเป็นคืนแห่งความเปลี่ยวเหงา เหงาจริงๆนะครับเหงาเงียบแล้วมันว้าวุ่นในจิตใจของเขาดูจากเส้นสายที่เขาวาดตามท้องฟ้าโอ้โหมัน มัน มันเลื่อนลอยฮะมันเลื่อนลอยมันไม่มีอนาคตฮะนี่นี่นี่คือสิ่งที่ศิลปินหลายคนและนักวิจารณ์หลายคนมองเหมือนกันนะครับต่อมาขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้านะฮะนะเสียงดังแข่งกับไก่ร้องนิดนึงก็คือขั้นการประเมินผล ทีนี้ในระดับอาชีพของการประเมินผลเนี่ย โอ้โหมันยากนะฮะแต่สำหรับมาสเตอร์เอาง่ายๆนะครับเธอ เธอหาคุณค่าของงานศิลปะชิ้นนั้น ได้อะไรก็แล้วแต่มาสเตอร์เปิด เป็นการเปิดรับความคิดเห็นของนักเรียนนะครับแต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำมาก็คือนักเรียนต้องบอกความประทับใจ ของภาพนี้ของศิลปะชิ้นนี้ว่านักเรียนประทับใจภาพชิ้นนี้เนื่องจากอะไรเพราะอะไรเขียนบลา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 มาเลยหนูชอบเพราะว่า ดูแล้ว มันสะเทือนใจหนูทำให้หนูนึกถึงสมัยยุคหนูตอนเป็นเด็กๆอ่ะอะไรเงี้ยแล้ว แล้วทำให้หนูเกิดความคิดโน่นนี่นั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วทำให้ภาพนี้มันมีความหมายกับหนูมาก นักเรียนรู้ไหมนี่คือคุณค่าของมัน ถึงแม้ว่าศิลปินเนี่ยเขาไม่ตั้งใจที่จะนำเสนอรูปแบบนี้แต่ คุณค่าของศิลปะมันไม่ได้ถูก จำกัดหรือวางตำแหน่ง position แค่ที่ใดที่หนึ่งตายตัวไม่ศิลปะไม่วันตายตัวใครจะมาจับศิลปะล่ามโซ่ไม่ได้ นะครับศิลปะเราไม่ได้เป็นทาสใครนะฮะเราอยู่ในโลกเสรี <laughs> โอเคนะเอาละเชื่อว่านักเรียนจะสามารถทำเนื้อหาในช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็เจอกันทำงานศิลปะในช่วงของอ่า section ที่สองวันนี้เรื่องของศิลปะร่วมสมัยนะครับสวัสดีครับ